โควิดจะไม่ปลิดชีพเราไม่มีเรื่องเศร้าเพราะเรารู้เท่าทัน เสริมเกราะเอาไว้ป้องกันตระหนักรู้ทันการอย่าตื่นตระหนกไป อันตรายแค่ไหนควรรู้แต่ก็ไม่สู้เรารู้ป้องกัน ปลอดภัยห่างไกลจากกันโควิดนั้นไม่มากล้ำกลาย ไข้ไอหายใจลำบากเจ็บคอยิ่งนักมักต้องระวัง หอบเหนื่อยเกิดขึ้นเฉียบพลันเราควรต้องหมั่นสังเกตอาการ ไม่ไปในที่แออัดเบียดเสียดเยียดยัดนั้นพึงระวังสวมหน้ากากเอาไว้ป้องกันสิ่งสำคัญนั้นห้ามปกปิดการเดินทาง กินร้อนช้อนกลางล้างมือทั้ง7ขั้นตอนแล้วเราอย่าลืมพักผ่อนการหลับการนอนนั้นยิ่งสำคัญ ออกกำลังกายจำไว้ให้มันแข็งแรงป้องกันโรคภัยจะมา สงสัยปรึกษามาได้สายด่วนทันใจ1422โทรมา หรือหน่วยสุขภาพใกล้บ้านยินดีช่วยท่านให้สบายอุราโควิดไม่ปลิดชีพเราไม่เกิดเรื่องเศร้าเพราะเรารู้ทันเวลา กินร้อนช้อนกลางล้างมือทั้ง7ขั้นตอนแล้วเราอย่าลืมพักผ่อนการหลับการนอนนั้นยิ่งสำคัญออกกำลังกายจำไว้ให้มันแข็งแรงป้องกันโรคภัยจะมา สงสัยปรึกษามาได้สายด่วนทันใจ1422โทรมา หรือหน่วยสุขภาพใกล้บ้านยินดีช่วยท่านให้สบายอุราโควิดไม่ปลิดชีพเราไม่เกิดเรื่องเศร้าเพราะเรารู้ทันเวลา
สวัสดีจ้ะเด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกๆคน หรรษาภาษาไทยพบกับคุณครูธนัชพรโคสิทธิ์คุณครูกุ๊กกิ๊กอีกครั้งหนึ่งวันนี้เรามาในคลิปพิเศษอีกแล้ว สัปดาห์ละครั้ง คลิปพิเศษ ในการฝึกอ่านบัญชีศัพท์คำพื้นฐานสำหรับคลิปนี้เราอยู่ในชุดที่ 3 แล้วชุดที่ 3 แล้วหลังจากที่เด็กๆได้ฝึกอ่าน บัญชีศัพท์คำพื้นฐานและก็ฝึกเขียนในชุดที่ 1 ชุดที่ 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้เราจะมาฝึกอ่านฝึกเขียนบัญชีศัพท์คำพื้นฐานในชุดที่ 3เด็กๆพร้อมไหมยังลูกถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เตรียมสมุด ขึ้นมาเลยแล้วไปกันเลยลูก บัญชี คำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ชุดที่ 3 เราถึงคำที่ 41 ถึง 60 แล้ว เรามาดูคำแรกกันตั้งใจอ่านลูกตั้งใจอ่านตั้งใจฟังดีๆ เวลา ฝึกอ่านฝึกเขียนจะได้คล่อง จะได้คล่อง มาดูคำแรกกัน 41 กล้วยอ้อย กล้วยอ้อย 42 กลองหนัง กลองหนัง 43 กลอง กลอง 44 กล่อม กล่อม 45 กล่อมเกลา กล่อมเกลา 46 กลับ กลับ 47 กลับกลาย กลับกลาย 48 กลัว กลัว 49 กล้า กล้า 50กลาง กลาง51กล่าว กล่าว52กล้าหาญ กล้าหาญ53กลิ่น กลิ่น54กวัดแกว่ง กวัดแกว่ง55กว้างขวาง กว้างขวาง56กองกลาง กองกลาง57ก้อนเสลา ก้อนเสลา58ก่ออิฐ ก่ออิฐ59กะทัดรัด กะทัดรัด60กะปิ กะปิ เราจะสังเกตได้ว่าชุดนี้ส่วนใหญ่เป็นคำควบกล้ำคำควบกล้ำลูก ส่วนใหญ่เป็นคำควบกล้ำกลกับกว เราต้อง ออกเสียงให้ชัดเจนออกเสียงให้ชัดเจน เด็กๆอาจจะสงสัย ข้อที่57คำที่57บางคนอ่านก้อนสลาก้อนเสลา คำที่อ่านถูกลูกดูคำ ประกอบของเขาคือคำว่าก้อน ก้อนตัวนี้ก็คือก้อนหินก้อนหินก็คือ ความหมาย ก็คือก้อนหินเขาจะอ่านว่า ก้อนเสลาก้อนเสลาแต่ถ้าเป็น ต้นไม้ต้นไม้เขาก็อ่านว่าต้นสลา ต้นสลาแต่ในคำ57นี้มีคำว่าก้อนขึ้นมา ก็หมายถึงก้อนหิน เขาก็เลยอ่านว่า ก้อนเสลาก้อนเสลาทีนี้เด็กๆเข้าใจแล้ว ครูจะพาอ่านอีกครั้งหนึ่งอ่านอีกครั้งหนึ่ง เด็กๆพร้อมแล้วไปเลย41กล้วยอ้อยกล้วยอ้อย42กลองหนังกลองหนัง43กลอง กลอง44กล่อม กล่อม45กล่อมเกลา กล่อมเกลา 46กลับ กลับ47กลับกลายกลับกลาย48กลัว กลัว49กล้า กล้า50กลาง กลาง51กล่าว กล่าว52กล้าหาญกล้าหาญ53กลิ่น กลิ่น54กวัดแกว่งกวัดแกว่ง55กว้างขวาง กว้างขวาง56กองกลาง กองกลาง57ก้อนสลา ก้อนสลา58โทษทีลูก57ก้อนเสลา ก้อนเสลา58ก่ออิฐ ก่ออิฐ59กะทัดรัด กะทัดรัด60กะปิ กะปิย้ำอีกครั้งลูก57 57ก็คือ ก้อนเสลา ก้อนเสลา โอเคหลังจากคุณครูพาอ่านเด็กๆคุณครูพาเด็กๆอ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้ เด็กๆก็ คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดลงใส่สมุดลูกแล้วก็เขียนแล้วก็หลังจากนั้น ส่งคุณครูแล้วพร้อมกับวิดีโอฝึกอ่านบัญชีคำพื้นฐาน เป็นวิดีโอส่งให้คุณครูด้วย ส่งให้คุณครูด้วย คุณครูจะ ได้รู้ว่าเด็กๆมีจุดต้องแก้ไขตรงไหนบ้าง เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ คลิปพิเศษนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน เอาไว้เจอกันในสัปดาห์หน้าสำหรับคลิปพิเศษในบัญชีคำพื้นฐานของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เราสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีจ้าเด็กๆ
โควิดจะไม่ปลิดชีพเราไม่มีเรื่องเศร้าเพราะเรารู้เท่าทัน เสริมเกราะ เอาไว้ป้องกันตระหนักรู้ทันการอย่าตื่นตระหนกไป อันตรายแค่ไหนควรรู้แต่ก็ไม่สู้เรารู้ป้องกัน ปลอดภัยห่างไกลจากกันโควิดนั้นไม่มากล้ำกลาย ไข้ไอหายใจลำบากเจ็บคอยิ่งนักมักต้องระวัง หอบเหนื่อยเกิดขึ้นเฉียบพลันเราควรต้องหมั่นสังเกตอาการ ไม่ไปในที่แออัดเบียดเสียดเยียดยัดนั้นพึงระวัง สวมหน้ากากเอาไว้ป้องกันสิ่งสำคัญนั้นห้ามปกปิดการเดินทาง กินร้อนช้อนกลางล้างมือทั้ง7ขั้นตอนแล้วเราอย่าลืมพักผ่อนการหลับการนอนนั้นยิ่งสำคัญ ออกกำลังกายจำไว้ให้มันแข็งแรงป้องกันโรคภัยจะมา สงสัยปรึกษามาได้สายด่วนทันใจ14